เพื่อนๆตอนนี้แพทอยู่กับขาวแล้วค่ะแล้วก็ เอาตุ๊กตาของเจ้าสโนไวท์ พี่เบิร์ดเขาฝากมาให้ แล้วก็หวังว่าคงจะช่วยทดแทนความเหงาที่เขาสูญเสียลูกเขาไปก่อนวัยอันควรได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเอาตุ๊กตาให้เจ้าขาวก่อนค่ะเพื่อนๆขาวแม่เอาตุ๊กตามาให้ค่ะ ขาว อ่ะ แม่เอาตุ๊กตามาให้หนูค่ะ แม่ให้หนูหมดเลย แม่ให้หนูหมดเลย แทนลูกหนูนะ หวังว่าเขาคงดีใจค่ะเพื่อนๆขาวอ่ะ แม่เอาให้หนูค่ะ ให้หนูอ่ะอันนี้แม่ให้ขาวนะคะ ให้ขาวนะคะ กินนะคะลูกไม่ต้องชึมค่ะ ไม่ต้องชึมนะคะกินนะคะแม่เติมน้ำให้หนูเรียบร้อยแล้วนะคะกินนะลูกนะ กินลูก เป็นห่วงนะลูกนะ กินเลยลูก อ่ะแม่เอาขนมมาให้ค่ะ อ่ะ ขนม เอาไหมว่าขนมไหมคะ อ่ะแม่ให้ลูก อ่ะ ไม่ต้องซึมสิลูกไม่ต้องซึมหนูไม่ต้องซึมสิลูกอ่ะ แม่ให้ไม่ต้องเสียใจนะลูกไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องซึมลูก หนูซึมหนูคิดถึงลูกหนูใช่ไหมคะ ไม่ต้องเสียใจลูกลูกหนูไปอยู่ดีแล้วมีคนเอาไปเลี้ยงดีแล้วลูก หนูอยู่ตรงนี้ก็ต้องพักคุ้มครองหนูนะอย่าออกไปโดนรถชนนะตาหนูยิ่งบอดไปข้างหนึ่งอยู่เห็นป่ะ กินข้าวนะลูกเนี่ยแม่เอาข้าวกับน้ำให้หนูแล้วนะอยู่ตรงนี้นะเติมน้ำให้เต็มแล้วนะเดี๋ยวขาวกินข้าวนะคะ โอเคนะคะลูก โอเคนะคะแม่ไปแล้วนะคะเจอกันวันพระหน้าลูก เพื่อนๆนี่ลูก ของแม่หมาแม่ลูกอ่อนที่หน้าเป็นแผลนี่ มีอยู่3ตัวไม่รู้ทำไมวันนี้เหลืออยู่แค่2ตัวสงสัยมีคนเอาไปเลี้ยงแล้วมั้งแต่ก็ยังไม่หย่านมเลยจริงๆไม่น่ารีบเอาไปเลย เพิ่งจะเข้าอาทิตย์ที่4เอง น่ารักจังเลยใครอยากเอาไปเลี้ยงติดต่อมานะคะ นี่เหลืออยู่2ตัว <laughs> นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ โอ้ยอ้วนจำมั่มใหญ่ยกเอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยหายไปไหนตัวหนึ่งก็ไม่รู้ <laughs> ใครอยากได้ลูกหมาติดต่อมานะคะน่ารักมากเลยตัวผู้หมดเลยค่ะทั้ง2ตัวเลยค่ะจริงๆมี3ตัวตัวผู้หมดเลย ไม่รู้หายไปไหนตัวหนึ่ง โอเคค่ะ อิ่มแล้วให้ลูกกินนมนะลูก ลูกหนู3ตัวหายไปไหนตัวหนึ่งก็ไม่รู้สงสัยมีคนเอาไปอุปการะแล้ว เดี๋ยววันพระหน้าเจอกันนะลูกนะ อย่าให้ลูกหนูออกไปโดนรถชนนะดูแลดีๆนะ
เอาให้กินเขาไม่แย่งหรอก เออ
เนี่ย3ตัวตัวผู้หมดเพื่อนๆใครอยากได้ติดต่อมานะคะ นี่3ตัวน่ารักมาก
ตัวเนี้ยสวยสุด
ล่ะ3ตัวเนี่ย กี่วันแล้วเนี่ย
ประมาณ
2 อาทิตย์ได้ไหม
3 อาทิตย์แล้ว
3 อาทิตย์แล้วลูก เนี่ย เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้แม่หนูกินนะคะ3 อาทิตย์แล้วลูก ดูหน้าจิดูหน้าจิดูหน้าจิ ดูหน้าจิ เอ้ยเดี๋ยวคืนแม่หนูนะคะ เดี๋ยวคืนแม่หนูนะคะ
เลย
เพื่อนๆนี่ไง ลูกของหมาท้องแก่ที่ว่าหน้าเป็นแผล ออกมา3ตัวเพื่อนๆน่ารักมาก
สวยมาก
น่ารักมากๆเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะเอาข้าวกับเอาน้ำให้เขากินเพื่อนๆดูน่ารักมาก3ตัวใครอยากได้หมาติดต่อแพทมานะ
ได้เลย
ยังไงก็คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปได้เลยนะใครอยากได้เขามีลูกทั้งหมด3ตัว เพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะเนี่ยน่ารักน่ารักมากอ้วนปุ๊กเลยดูสิ อ้วนปุ๊กเลยอ่ะน่ารักมาก <laughs> โอ้ดีใจได้เจอหนูด้วยใครเอาหนูมาปล่อยเนี่ยแต่หน้าหนูดีขึ้นเยอะแล้วนะลูก โอ้ยดีใจได้เจอหนูด้วยกินอาหารกินน้ำนะลูก กินเลยลูกกินเลย หนูระวังรถนะลูกสโนไวท์ตามมาทำไมเนี่ยสโนไวท์หนูตามมาทำไมคะ ให้เขากินลูกสโนไวท์ให้เขากินนะคะ หิวน้ำอากาศร้อน เร็วอ่ะแม่เอาอาหารให้ลูกอ่ะมานี่เดี๋ยวรถมานี่หนูมานี่ หนูมาเร็ว หนูมากินอาหารเร็ว กินอาหารเร็วเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูก แล้วหนูตามมาทำไมเนี่ยฮะ กินเลยลูกกินเลยเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูก หน้าดีขึ้นแล้วเนี่ย กินเลยลูกกินเลยลูกเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้นะคะ กินเลยลูกกินเลย กินเลยค่ะ เก่งลูกเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูก หน้าดีขึ้นเยอะแล้วดีใจได้เจอหนูด้วย กินเลยลูก แม่เอาน้ำให้นะคะ เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูกกินเลยลูก